ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้เราเจออีกแล้วนะครับ พอดีตอนนี้นะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการเตรียมการสำหรับการจัดงานวิ่งว่ามันมีอะไรบ้างนะครับแล้วต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง เราจะพูดถึงอุปกรณ์นะครับ เราจะไม่พูดถึงเสื้อถึงเหรียญถึงบิบหรือ ถ้วยรางวัลนะครับ เราจะพูดถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในงานป้ายทั้งหมดนะครับ ว่าเอ้ยโทษทีเราจะพูดถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในงานวิ่งทั้งหมดนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่ามันใช้อะไรบ้างนะครับ มันมีรายละเอียดเยอะแค่ไหนแล้วเราต้องทำอะไรบ้างโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลย เป็นอ่าอันแรกที่เราจะเห็นนี่นะครับก็คือแน่นอนนะครับเวทีแล้วก็ backdrop ที่อยู่ด้านหลังนะครับเวที backdrop ขึ้นอยู่กับผู้จัดนะครับว่าต้องการใหญ่เล็กขนาดไหนนะครับอันนี้คือเวทีประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบเมตรนะครับสิบเมตรคูณหกเมตรประมาณนะครับประมาณนะครับอันนี้คือเต็นท์ที่เราต้องอ่ะ อันนี้คือ เวทีที่เราต้องมีนะครับส่วนที่เราเห็นนู่นก็คือเป็นเต็นท์ประรำพิธีต่างๆนะครับแล้วที่เราเห็นโครงเหล็กถักอยู่ตรงนู้นนะครับโครงเหล็กถักนั่นก็คือ จุดสตาร์ทและจุด finish นะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็จะเอาไวนิลมามาติดเพื่อให้บอก อ่าว่าตรงนี้เป็นจุดอะไรนะครับตรงนี้เป็นโครงเหล็กนะครับที่เป็นจุด start finish นะครับเอาละครับต่อไปก็มาดูต่อไปนะครับตรงนี้จะเป็นเต็นท์โดมนะครับเป็นเต็นท์พิธีการนะครับจะมี วี ไอ พี นั่งแล้วก็มีเก้าอี้จะสังเกตว่าจะมีเก้าอี้สำหรับ วี ไอ พี นะครับ นี่นะครับก็จะมีเก้าอี้สำหรับ วี ไอ พี นะครับตรงนี้ก็จะมีพื้นไม้นะครับอ่าปูอยู่บนดินอีกนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับตรงนู้นที่เราเห็นนู่นก็ต่อไปดูเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นโพเดียมนะครับที่ใช้สำหรับเปิดปิดงานนะครับตรงนี้โพเดียมนี่นะครับนี่สองตัวนะครับโอเคทีนี้เราก็ไปดูเลยครับอันนี้ก็จะเป็นเต็นท์อาหารทั้งหมดนะครับเนี่ยครับ เต็นท์อาหารทั้งสองฝั่งนี่นะครับจะเป็นเต็นท์อาหารนะครับต่อไปเลยนะครับมาดูเต็นท์สำนักงานนะครับหรือเต็นท์ธุรการ นี่นะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นเต็นท์ที่แจกเสื้อนะครับแจกอะไรต่างๆนะครับนะครับนี่เต็นท์นี้นะครับ ตอนนี้กำลังจัดเตรียมกันนะครับวันนี้วันที่เจ็ด พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับนี่นะครับเป็นกองอำนวยการนะครับตรงนี้ติดแล้วนะครับตรงนี้เป็นกองอำนวยการนะครับ นะครับต่อไปก็มาดูกันเลย นะครับ ต่อไปพวกนี้ก็จะเป็นเต็นท์ขายของนะครับจะเป็นพวกเสื้อผ้าขายของต่างๆนะครับที่เราต้องมีนะครับงานวิ่งทุกงานนะครับต้องมีนะครับนี่นะครับเป็นเต็นท์ขายเสื้อผ้าทั้งหมดนะครับ เอาละอีกที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับงานวิ่งนะครับที่ลืมไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับงานวิ่งทุกงานนะครับถ้าไม่มีธงนะครับจะถือว่างานวิ่งนี่โอ้โหไม่ได้เรื่องเลยนะครับเพราะฉะนั้นธงเนี่ยจะแสดงถึงความสวยงามและก็ ความอ่อนไหวนะครับซึ่ง ทั้งธงหน้างาน และธงรอบๆนะครับและธงที่วิ่ง ที่วิ่งอยู่จุดสตาร์ทแล้วก็ finish นะครับจุดสตาร์ท finish อยู่ตรงนู้นธงควรจะมีทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับของจุดสตาร์ทและ finish นะครับพวกนี้มีความสำคัญในการประดับงานนะครับเพื่อให้งานออกมาสวยงามนะครับนะครับแล้วตรงนี้นะครับจะเห็นว่าตรงนี้เป็นจุดสตาร์ทและก็ finish นะครับก็จะเห็นว่าเห็นไหมมีธงก็จะต้องประดับด้วยธงเช่นกันนะครับก็ธงจะยื่นไปประมาณหนึ่งร้อยเมตรเลยนะครับเราต้องมีนะครับตรงนี้มีความสำคัญมากนะครับแล้วก็เต็นท์พิธีอื่นๆอีกนะครับที่เราจะต้องใช้ไม่ว่าจะเป็นเต็นท์ทำอะไรต่างๆนะครับหรือให้คนให้นักวิ่งมาเอ่อแวะพักผ่อนหรือเป็นเต็นท์แจกน้ำอะไรต่างๆพวกนี้นะมีความสำคัญนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดอีกอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเราเดินไปดูกันเลยครับ นะครับและอีกจุดหนึ่งนะครับที่สำคัญนะครับที่เราต้องทำนะครับก็คือป้ายบอกทางไปห้องน้ำนะครับซึ่งห้องน้ำส่วนใหญ่งานวิ่งทุกงานนะครับก็จะเป็นห้องน้ำลอยนะครับเราก็จะชี้ลูกศรไปนะครับไปทางนู้นแล้วก็จะมีตรงนู้นอีกป้ายหนึ่งนู่นนะครับซึ่งเรากะว่าจะเอาห้องน้ำ ตั้งอยู่บริเวณที่คนอยู่บริเวณแถวนั้นนะครับอันนี้ป้ายบอกจุดห้องน้ำก็มีความสำคัญสำหรับการจัดงานวิ่งนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูป้ายเอ่อบอกจุด บอกระยะทางวิ่งนะครับแล้วก็ลูกศรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับ เอาละครับทีนี้ผมก็จะพาไปดูจุดต่างๆนะครับเอ่อระยะทางที่เราตั้งป้ายนะครับว่ามันมีความจำเป็นนะครับก่อนที่เราจะจัดงานวิ่งนะครับเราต้องมีการสำรวจแล้วเมื่อเราสำรวจแล้วเสร็จเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องไปตั้งป้ายเพื่อให้นักวิ่งรู้นะครับบอกทิศทางนะครับ วิ่งไปทางไหนทางกลับทางไหนบอกจำนวนกิโลเมตรนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลย
ตรงนี้นะครับ
จะเห็นว่าธงเนี่ยเขาจะติดตลอดเส้นทางวิ่งนะครับเพราะฉะนั้นใครที่จัดงานวิ่งนะครับธงเนี่ยเขาจะติดตลอดทั้งเส้นทางนะครับระยะห่างสองร้อยเมตรหรือหนึ่งร้อยเมตรก็แล้วแต่นะครับขึ้นอยู่ผู้จัดนะครับว่าจะติดยังไงนะครับเพราะฉะนั้นพวกธงพวกนี้แสดงถึงสัญลักษณ์ ของทิศทางวิ่งด้วยนะครับไม่ใช่แค่ป้ายนะครับเพราะฉะนั้นควรจะต้องมีธงด้วยนะครับอย่าลืมกันนะครับมีความสำคัญนะครับเนี่ยครับติดริมข้างทางทั้งหมดเลยนะครับตอนนี้ผมจะขับรถดูให้นะครับ เอาละครับแล้วเมื่อเราเดินเข้ามาใกล้ๆนี่ครับจะเห็นว่าป้ายนี้เป็นป้าย fun run นะครับเป็นป้าย future board นะครับแล้วก็ใช้สติกเกอร์ติดนะครับเป็นป้ายที่บอกให้นักวิ่งรู้นะครับเพราะฉะนั้นป้ายเนี่ยจะต้องอยู่ ทุกๆประมาณหนึ่งร้อยเมตรหรือห้าร้อยเมตรนะครับมันมีความสำคัญมากนะครับป้ายไม่ต้องใหญ่มากนะครับอันนี้ป้ายประมาณสี่สิบคูณหกสิบ สี่สิบคูณหกสิบเซนนะครับแต่ว่างานนี้มันเล็กกว่านิดนึงจริงๆแล้วป้ายควรจะหนึ่งเมตรคูณเมตรยี่สิบนะฮะกำลังสวยหรือป้ายสักหนึ่งร้อยยี่สิบคูณสองร้อยสี่สิบนะครับเป็นป้ายใหญ่ไปเลยนะครับเหมือนป้ายห้องน้ำเมื่อกี้นะครับอันนี้ก็ต้องบอกนะครับโอเคไปดูต่อเลยครับ ครับแล้วนี่ก็อีกหนึ่งป้ายนะครับที่จะบอกถึง ว่าเป็นป้ายที่เป็นระยะทางที่วิ่งไปตรงเนี้ยกี่กิโลเมตรนะครับก็มี fun run นะครับแล้วก็ คนวิ่งตรงนี้คือประมาณสองกิโลเมตรจากจุดเริ่มต้นนะครับตรงนี้ความหมายคืออย่างนั้นเพราะฉะนั้นป้ายเนี่ยต้องต้องบอกด้วยว่าแต่ละแต่ละแต่ละช่วงเนี่ยมันกี่กิโลนะครับอันนี้ fun run สองกิโลเมตรนะครับป้ายนี้เป็นป้ายฟิวเจอร์บอร์ดนะครับขนาดหกสิบคูณเมตรยี่สิบนะครับอันนี้ป้ายกำลังสวยแต่ติดตั้งต่ำไปนิดนึงจริงๆแล้วควรจะยกขึ้นสูงหน่อยนะครับต่อไปอีกจุดนึงนะครับเป็นป้ายจุดให้น้ำนะครับป้ายที่บอกจุดให้น้ำนะครับก็ต้องมีโต๊ะมีเก้าอี้มีร่มให้กับคนด้วยนะครับหรือหาที่ร่มให้กับคนแจกน้ำเข้าได้อยู่ได้นะครับเดี๋ยวเราเดินมาดูกันเลยนะครับ ระยะสองกิโลเมตรแรกเห็นไหมครับจะมีการให้น้ำก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น ป้ายนี้ก็จะเป็นป้ายบอกจุดให้น้ำ ป้ายที่เจ็ดนะครับเป็นจุดที่เจ็ดอันนี้ป้ายฟิวเจอร์บอร์ดเหมือนกันนะครับก็การจัดงานตรงนี้นะครับก็จะถือว่ามีจุดให้น้ำตรงนี้เป็นจุดที่เจ็ดถ้าเลขเจ็ดนี่น่าจะเป็นจุดที่เจ็ดนะครับเป็นระยะประมาณสองกิโลเมตรนะครับตรงนี้เอ่อใช้แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับสูงหกไอ้กว้างหกสิบสูงเมตรยี่สิบนะครับออกแบบไว้แบบนี้โอเคเดี๋ยวไปดูป้ายอื่นกันต่อเลยครับ และตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งป้ายนะครับที่เราตั้งไว้ติดตั้งไว้นะครับทางผู้จัดนะครับก็คือ fun run checkpoint ครับตรงนี้เป็นป้ายบอกจุด checkpoint นะครับอันนี้ใช้แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดเหมือนกันนะครับ อันนี้ขนาดประมาณสักห้าสิบคูณหกสิบเซนนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วจุดสุดท้ายที่ fun run จะต้องวิ่งมาแล้วยูเทิร์นกลับนะครับก็มีความสำคัญนะครับก็คือจุดนู้นนะครับจุดนู้น นะครับเพราะฉะนั้น fun run นะครับ อ่าตรงนี้เป็นจุดยูเทิร์นนะครับเพราะฉะนั้นป้ายยูเทิร์นมีความสำคัญนะครับในการที่จะบอกให้นักวิ่งวิ่งกลับนะครับเพราะฉะนั้นความสำคัญของป้ายมีความหมายหมดนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะจัดงานวิ่งนะครับอ่าก็ดูวิดีโอนี้นะครับก็อันนี้เป็นป้าย fun run นะครับให้ยูเทิร์นกลับวิ่งมาถึงนี่แล้วให้ยูเทิร์นกลับเลยนะครับสังเกตว่าตรงกลางถนนนั่นจะมีสัญลักษณ์ยูเทิร์นเห็นไหมฮะ แล้วเดี๋ยวตรงเนี้ยเขาจะมีที่กั้นแผงเหล็กกั้นมากั้นนะครับเพราะฉะนั้นแผงเหล็กกั้นตอนนี้ยังไม่ได้มานะครับจะสังเกตว่าตรงนี้ก็มีร่มอยู่เห็นไหมไอ้โทษทีจะสังเกตตรงนี้ก็มีธงอยู่นะครับเนี่ยครับแล้วก็ไปมองไปตรงนู้นนะธงเป็นเรียงตลอดระยะหนึ่งร้อยเมตรเลยสังเกตนะครับเดี๋ยวนี่แหละครับจุดสำคัญความสำคัญของการจัดงานนะครับจัดงานวิ่ง ต้องไม่ขาดนะครับพวกนี้ต้องมีนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูจุดอื่นต่อเลยครับ และตรงนี้ก็จะเป็นป้ายจุดให้น้ำจุดที่ห้านะครับจุดที่ห้านะครับมีเลขห้าอย่างนี้นะครับก็ต้องมีตลอดนะครับแล้วเดี๋ยวตรงนู้นป้ายสิบกิโลเมตรนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับ จะเห็นว่าข้างหน้านู่นตอนนี้ผมอยู่ในรถนะครับมันร้อน <laughs> ไม่ลงแล้วนะครับข้างหน้านู่นจะเป็นป้ายบอก อ่าสิบกิโลเมตรนะครับเป็นป้ายฟิวเจอร์บอร์ดเหมือนกันนะฮะขนาดสี่สิบคูณหกสิบเซนนะครับที่ผมบอกนะครับป้ายมันเล็กไปนะครับจริงๆแล้วควรจะเป็นป้ายใหญ่กว่านี้นะครับเพราะว่าถ้านักวิ่งวิ่งแล้วมองไม่เห็นเนี่ยลำบากเลยนะครับบางทีมีข้อผิดพลาดเยอะนะครับป้ายเล็กไปนิดนึงโอเคเดี๋ยวไปดูป้ายอื่นกันอีกครับ จะสังเกตว่าเนี่ยเราขับไปนะครับธงเนี่ยจะมีติดตลอดทุกเส้นทางนะครับ ที่ผมบอกนะครับ เรื่องความสำคัญนะครับ เป็นการชี้ ชี้เป้านะครับ เป็นการชี้จุด เป็นชี้แนวทางนะครับ เป็นธงบอกแนวทางของการวิ่งนั่นเองนะครับ อย่าลืมนะครับ คนจัดงานวิ่งต้องควรจะต้องมีพวกนี้ไว้นะครับ ไม่มีไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เนี่ยครับเราขับมาอีกหนึ่งกิโลเมตร เห็นไหมครับ ก็จะมีป้ายบอกระยะทางนะครับ เป็นป้ายบอกว่าระยะที่ สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ อยู่นั่นเห็นไหมครับนู่นเลยนะครับ เนี่ยครับเราขับมาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเห็นป้ายนะครับ เริ่มถี่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะขับให้ดูเลยนะครับ พอเข้าใกล้เส้นชัยแล้วนะครับ คนจัดเนี่ยจะต้องติดป้ายให้ชัดเจนนะครับ มีความสำคัญนะครับ ว่าใกล้จะถึงแล้วนะครับเนี่ยมินิธงแดงเนี่ยเนี่ยครับตรงนี้ครับเห็นไหมครับ นู่นนะครับ อยู่นู่นเห็นไหมครับ แล้วก็มาทางขวานี่นะครับ จะเป็นป้าย fun run สี่กิโลเมตรอยู่นู่นนะครับ ก็จะตั้งไว้เหมือนกันนะครับ ก็บอกระยะทางวิ่งกลับมานะครับ โอเค เนี่ยครับ มีความสำคัญหมดทุกป้ายนะครับ อย่าอย่าทิ้งให้ป้ายห่างมากเกินไปนะครับ ต้องถี่ด้วยนะครับ เนี่ยครับ ดูเรื่อยๆ ผมจะขับรถให้ดูเลยนะ เนี่ยครับ เนี่ยมินินะครับ ตรงนี้บอกมินินะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ส่วนด้านขวามือนู่นก็บอกอีกป้ายหนึ่งนะครับ เป็น fun run อยู่นู่นเห็นไหมฮะ นู่นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็บอกป้ายห้องน้ำเห็นไหมครับ ก็มีจุดหนึ่งเข้าห้องน้ำนะครับ นี่ครับ นะครับ เนี่ยครับ จะมีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ พอใกล้ถึงเส้นชัยเนี่ย เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าป้ายมีความสำคัญมากๆนะครับ ควรจะทำเผื่อไว้นะครับ คนที่คิดจะจัดงานวิ่งนะครับ เนี่ยครับ ซ้ายขวาเห็นไหมครับ มีหมดเลยครับนู่นนะครับ เห็นไหมครับ ผมขับรถไปด้วยชี้ด้วยโอ้ยตายแล้วคนเดียว โอเค เนี่ยครับ นะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็จะสมมุติว่าเราจะถึงเส้นชัยนะครับ ก็เนี่ยครับ ดูนะครับธงที่อยู่ก่อนถึงเส้นชัยเห็นไหมครับ ดูทางซ้ายมือนี่นะครับ เนี่ยครับ ผู้จัดจัดธงไว้ข้างเดียวนะครับ อีกอีกด้านหนึ่งเนี่ยด้านด้านนู้นผู้จัดไม่ได้จัดไว้ ด้านนู้นน่าจะเป็นสำหรับเอ่อตั้งอะไรต่างๆนะครับ หรือว่าอาจจะใช้ประโยชน์อื่นนะครับ จะสังเกตว่าเนี่ยครับธงประดับเส้นชัยเห็นไหมครับถึงจุด finish แล้วอยู่ตรงโครงเหล็กนี่นะครับยังติดตั้งไม่เสร็จ แล้วก็ที่ผมบอกแต่แรกครับพอเราออกมาปุ๊บเนี่ยก็จะมีธงอ่าขาออกเนี่ยครับเนี่ยครับเห็นไหมครับก็จะมีธงอีกชุดหนึ่งเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการตั้งธงเนี่ยจะแสดงสัญลักษณ์แล้วก็ให้ความสวยงามกับงานวิ่งนะครับ เวลาเราถ่ายรูปออกมาเนี่ยมันจะสวยงามนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูต่อเลย นี่นะครับ และตอนนี้นะครับเราออกมาจากจุดวิ่งนะครับ จุดสตาร์ทนะครับ เราจะเห็นป้ายแรกเลยคือคือหนึ่งกิโลเมตรอยู่นู่นนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะขยายให้อีกทีนะครับ นู่นนะครับ เป็นป้ายหนึ่งกิโลเมตรนะครับหนึ่งกิโลเมตรแรกเลยต้องบอกเลยนะครับ จะสังเกตมีธงอยู่แล้วนะครับ ที่ผมบอกนะครับ เพราะฉะนั้นพอเราออกจากจุดสตาร์ทมาปุ๊บหนึ่งกิโลแรกก็ต้องติดป้ายแล้วนะครับ โอเค ไปดูกิโลอื่นกันเลยครับ และเราก็มาถึงจุดแรกนะครับที่สองกิโลเมตรแรกนะครับจะมีจุดให้น้ำนะครับนี่นะครับนู่นกิโลเมตรที่สองอยู่นู่นเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นจุดให้น้ำจุดแรกจุดที่หนึ่งเลยเนี่ยสองกิโลเมตรแรกนะเราจะต้องมีจุดให้น้ำนะครับตรงจุดให้น้ำนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนจะจะมีโต๊ะแล้วก็มีคนคอยแจกน้ำคนดูแลนะครับ นะครับมาต้องมีไว้นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยมันต้องใช้คนนะครับใช้โต๊ะนะครับตรงนี้สำคัญเดี๋ยวป้ายนี้ก็มีความสำคัญนะครับเป็นป้ายบอกว่าเราจะต้องเลี้ยวซ้ายนะครับเพราะฉะนั้นป้ายถือว่ามีความสำคัญหมดนะครับไม่ว่าเราจะชี้ลูกศรให้นัก วิ่งได้รับทราบเนี่ยเราต้องทำยังไงนะครับเพราะฉะนั้นป้ายบอกทางเลี้ยวก็มีความสำคัญนะครับไม่แพ้กับป้ายบอกยูเทิร์นนะครับ นี่นะครับเท่ากับว่านักวิ่งวิ่งมาแล้วเนี่ยต้องเลี้ยวซ้ายจากตรงนี้นะครับนี่ครับเลี้ยวซ้ายนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูต่อเลยครับ พอมาถึงป้ายนี้จะเห็นว่าป้ายชี้ลูกศรอย่างเดียวนะครับนั่นแสดงให้นักวิ่งเขาเห็นว่าอ้อให้เราวิ่งตรงไปทางนี้นะครับอันนี้ไม่จำเป็นต้องบอกกิโลเมตรก็ได้นะครับแต่ว่าอ่าเราจะมีป้ายป้ายย่อยนะครับเขาเรียกว่าป้ายย่อยนะครับเนี่ยครับป้ายย่อยซึ่งเราก็ควรจะมีนะครับไม่ใช่บอกกิโลเมตรอย่างเดียวเราควรจะมีป้ายย่อยระหว่างกิโลเมตรต่อกิโลเมตรอย่างเงี้ยครับโอเคเราไปดูต่อเลยครับ เนี่ยครับพอเราขับมาอีกนิดนึงเราจะเจอป้ายย่อยอีกเห็นไหมครับเนี่ยครับก็มีความสำคัญนะครับอย่าลืมนะครับ สำหรับมือใหม่แล้วก็มือเก่า คนที่เคยจัดงานแล้วนะครับก็อย่าลืมเห็นวิดีโอนี้ก็สามารถเอาไปทบทวนได้ดูวิดีโอซ้ำแล้วซ้ำอีกได้นะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก่อนที่จะถึงงานวิ่งนะครับ ป้ายบอกว่าเส้นทางไปงานวิ่งไปทางไหนนะครับ แยกกันนะครับเมื่อกี้เราคุยเรื่องป้ายบอก ทิศทางของการวิ่งและก็บอกจำนวนกิโลเมตรนะครับส่วนป้ายที่บอกเส้นทางไปงานวิ่งก็มีความสำคัญนะครับอย่าลืมนะครับเหมือนป้ายแบบนี้นะครับต้องชี้ลูกศรไปเลยนะครับว่างานวิ่งไปทางไหนนะครับผู้จัดต้องไม่ลืมตรงนี้นะครับและควรจะเป็นป้ายใหญ่ด้วยนะครับป้ายนี้ถือว่าเล็กเกินไปนะครับจริงๆแล้วอ่าอย่างว่าตอนนี้มันประหยัดงบไปหมดนะครับก็เลยใช้ป้ายเล็กนิดนึงนะครับอันเนี้ยมีความสำคัญอีกแบบนึงนะครับต้องมีตั้งแต่ปากทางเข้าถนนหลักๆเข้ามาวิ่งมา ทิ้งช่วงคล้ายๆกับป้ายวิ่งเลยครับต้องทิ้งช่วงให้ให้ให้ชัดเจนนะครับคนมางานวิ่งจะได้มาถูกนะครับเพราะงานวิ่งมันจัดตอนเช้ามืดนะครับเพราะฉะนั้นคนอ่าโทษทีเพราะฉะนั้นใครที่จะ จัดงานวิ่งนะครับป้ายบอก อ่าบอกเส้นทางเข้ามางานวิ่งเนี่ยจึงมีความสำคัญนะครับโอเคนะครับอย่าลืมนะครับตรงนี้นะครับ เนี่ยครับถ้าเราขับมาอีกหน่อยนะครับก็จะมีป้ายบอกงานวิ่งชี้ไปทางนู้นเห็นไหมครับป้ายเล็กๆนู้นนะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวผมขับช้าๆหน่อยครับช้าๆหน่อยเนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยครับ เขาจะบอกว่างานวิ่งไปทางนู้นนะครับเพราะฉะนั้นป้ายบอกเส้นทางไปงานวิ่ง ก็จำเป็นต้องมีนะครับอย่าลืมนะครับ ครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับ เรื่องของกลวยนะครับ กลวยเนี่ยเราต้องมีกลวยนะครับ เพื่อเราจะกั้นเส้นทางวิ่งนะครับ ระหว่าง ไปกับกลับนะครับ เพราะฉะนั้นกลวยเนี่ยจะถูกดักอยู่กลางถนนนะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้จัดนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องกลวยนะครับ ต้องมีระยะกลวยตั้งแต่วิ่งขาไปจนทั้งขากลับมาถึงจุด finish เนี่ยกลวยต้องตั้งไว้นะครับ เพื่อให้นักวิ่งแยกถูกนะครับ ไปกับกลับจะได้สามารถแยกได้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ กลวยนะครับ เราต้องมีนะครับ ต้องใช้เยอะมากนะครับ อันนี้เรื่องสำคัญอีกเรื่องนะครับ ห้ามลืมเด็ดขาดนะครับ และก็อีกตัวนะครับที่มีความสำคัญมากเลยก็คือแผงเหล็กกั้นนะครับ แผงเหล็กกั้นเนี่ยจะต้องใช้นะครับ เพราะว่าเวลาเราจัดงานวิ่งเนี่ยเราต้องปิดเส้นทางนะครับ เพราะฉะนั้นการปิดเส้นทางเนี่ยแผงเหล็กกั้นเนี่ยจึงมีความสำคัญนะครับสำหรับที่เราจะต้องปิดทางนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มีความสำคัญนะครับ แผงเหล็กกั้นส่วนใหญ่เราจะเช่ามาจากเทศบาลหรือไม่ก็ขอหน่วยงานราชการนะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์อีกหนึ่งตัวอย่าลืมนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์อีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งตัวนะครับ ที่เราจะต้องติดต่อแล้วก็ต้องมีสำหรับงานวิ่งนะครับ โอเคนะครับโอเค แล้วก็ อีกป้ายนึงนะครับที่มีความสำคัญนะฮะก็คือป้ายบอกที่จอดรถนะครับ ป้ายบอกที่จอดรถเนี่ยมีความสำคัญเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจัดงานวิ่งนะครับ เราก็ควรจะมีป้ายที่ จอดรถด้วยนะครับ ต้องบอกให้กับนักวิ่งนะครับ ให้เข้าใจว่าตรงนี้เป็นที่จอดรถนะครับ ก็จะมีจอดรถแล้วก็มีเข้ากับออกด้วยนะครับ อันนี้มีความสำคัญเหมือนกันนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าป้ายที่จอดรถนะครับ เราก็ควรจะบอกด้วยเพราะว่าที่จอดรถ น่าจะอยู่บริเวณนู้นทั้งหมดเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ เป็นนี้ป้ายบอกที่จอดรถนะครับ แล้วก็มีป้ายอะไรอีกเนี่ย กาแฟไมโล อันนี้แจกฟรี อ๋อ เป็นป้ายที่อยู่ตาม อ๋อ ตามป้ายซุ้มอาหารใช่ไหมเนี่ยครับ เป็นป้ายที่เอ่อทางสตาฟนะครับเขาคอย ดูนะครับ คอยทำแขวนนะครับ เพื่อเอาไปแขวนไว้ที่เต็นท์เนาะ อันนี้ใช่โอเคครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูลานจอดรถนะครับ อีกจุดนึงนะครับของความสำคัญนะครับก็คือ เอ่อลานจอดรถนะฮะ เมื่อกี้เราเห็นว่ามีป้ายจอดรถแล้วนะครับ จะสังเกตว่าตรงนี้เป็นที่พื้นที่โล่งนะครับ จะสามารถจอดรถได้เป็นโอ้โหหลายร้อยคันเลยนะครับ ผมว่าถึงห้าร้อยนะ พวกเนี้ยเดี๋ยวเราจะเอาป้ายมาปักนะครับ เพราะตอนนี้งานเพิ่งเริ่มวันนี้พี่โป้งบอกว่างานมันช้าไปนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวคาดว่าตรงนี้จะเป็นจุดจอดรถทั้งหมดนะครับ ตรงนู้นที่เราเห็นอาคารสูงๆก็คือโรงแรม พี เอ็ม วาย จังหวัดระยองนะครับ ส่วนทะเลทางนี้ที่เราเห็นก็คือทะเลหาด พี เอ็ม วาย หรือหรือว่าหาดแสงจันทร์นั่นเองนะครับ หลายๆคนไม่รู้จักแล้วนะครับ หาดพีหาดแสงจันทร์คืออะไร จริงๆแล้วมันชื่อเอ้ยหาดหาดแสงจันทร์อยู่ที่ไหน พูดแต่หาด พี เอ็ม วาย กัน โอเค อันนี้ก็คร่าวๆก่อน เดี๋ยวรอให้งานเสร็จก่อนนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับ เรื่องร่มต่างๆนี่นะครับ เรื่องร่มเนี่ยมีความสำคัญนะครับ บางทีอะบางทีเรามีอะไรเสริมขึ้นมา หรือต้องใช้ร่มเนี่ย งานวิ่งก็มีความสำคัญนะครับ ที่จะเอาร่มมาปักนะครับ จะสังเกตว่าร่มเนี่ยเป็นแบบถอดได้นะครับ เป็นฐานแบบถอดได้นะครับ แบบนี้จะเป็นแบบถอดได้ แยกชิ้นได้นะครับ ก็มีความสำคัญนะครับสำหรับงานวิ่งนะครับ เนี่ยครับทุกอย่างเราจะต้องจัดเตรียมให้พร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นโต๊ะนะครับเก้าอี้นะครับโต๊ะเก้าอี้ที่จะให้กับ ทางร้านอาหารได้มาตั้ง แผงนะครับเพื่อขายอาหารนะครับตรงนี้ครับมีความสำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นการจัดเตรียมการเช่าการ เตรียม พวกโต๊ะต่างๆเก้าอี้ต่างๆให้กับทาง ร้านค้าเนี่ยครับก็มีความสำคัญนะครับเอาละทีนี้มาดูตรงนี้นะครับที่มีความสำคัญอีกจุดหนึ่งเลยนะครับที่บอกนะครับอย่าลืมนะครับเนี่ยครับ ป้ายบอกซุ้มของอาหารต่างๆนะครับเนี่ยครับต้องมีไว้นะครับอย่าลืมนะครับเนี่ยครับแต่ป้ายมันเล็กไปหน่อยอย่างที่บอกตอนนี้งานทุกงานจัดแบบเล็กๆนะครับเพราะว่าประหยัดนะครับเนี่ยครับต้องมีบอกให้หมดนะครับเป็นน้ำเต้าหู้ปลาท่องโกไมโลกาแฟ ก๋วยเตี๋ยวน้ำดื่ม อะไรกับข้าวเหนียวหมูทอดข้าวเหนียวไก่ทอดนะครับข้าวมันไก่เนี่ยครับพวกนี้ต้องบอกชื่อให้หมดเดี๋ยวเวลานักวิ่งวิ่งกลับมานะครับเขาจะได้เลือกเข้าเต็นท์ที่เขาอยากจะกินนะครับอยากจะทานกันผัดไทยอ่ะมันก็มีนะครับมีอะไรอีก งานนี้มีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวบอกเลยดีกว่างานนี้มีอะไรบ้าง มีซุ้มกาแฟไมโลน้ำเต้าหู้ปลาท่องโก เต้าหู้ปลาท่องโกกาแฟไมโลกาแฟไมโลปลาท่องโกน้ำดื่มน้ำดื่มผัดไทยข้าวเหนียวหมูทอดนะครับข้าวเหนียวไก่ทอด ข้าวมันไก่ นี่ครับประมาณนี้ แต่ผมไม่แน่ใจว่าติดป้ายเสร็จหรือยังก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ นะครับแล้วก็มาอีกตัวนึงนะครับที่เราขาดไม่ได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับเข็มกลัดนะครับคนที่จัดงานนะครับจะต้องเอาเข็มกลัดเนี่ยไปติดกับบิบนะครับเนี่ยครับต้องใช้ติดกับบิบนะครับเพื่อแจกให้กับนักวิ่งนะครับเข็มกลัดนี่มีความสำคัญนะครับต้องใช้จำนวนเยอะมากนะครับนี่เป็นอีกจุดนึงนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับสำคัญนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนะครับที่สำคัญสำคัญเลยนะครับก็คือโต๊ะพับนะครับเนี่ยครับพวกโต๊ะพับนะครับพวกโต๊ะพับเนี่ยมีความสำคัญในการจัดงานนะครับเวลาเราหาโต๊ะเนี่ยเราควรจะเป็นหาโต๊ะพับนะครับมันจะสะดวกแล้วก็หาที่เช่านะครับตรงนี้ครับแล้วก็เก้าอี้นะครับเก้าอี้เนี่ยมีความสำคัญนะครับนะครับเก้าอี้เนี่ยมีความสำคัญเราใช้เยอะมากสังเกตว่าที่นู่นเห็นไหมฮะมีเก้าอี้เต็มเลยนะครับต้องใช้หมดเลยนะครับเก้าอี้นี่ใช้จำนวนหลายร้อยตัวเลยนะครับใช้เยอะมากนะครับแล้วก็ที่ประดับเต็นท์นะครับอย่าลืมนะครับเนี่ยครับอีกตัวนึงนะครับเออเขาเรียกผ้าม่านประดับเต็นท์เนี่ยก็มีความสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเช่าเต็นท์นะครับต้องคุยกับคนเช่าเต็นท์ให้ให้ลงตัวนะครับว่าต้องมีผ้าม่านประดับเต็นท์ด้วยนะครับเป็นแสงเป็น เป็นสีต่างๆนะครับสำคัญนะครับนะครับจะดูตรงนู้นนะครับนะครับ ตรงนู้นนะครับก็ประดับเรียบร้อยนะครับสลับสีเขียวสีม่วงกับสีเหลืองนะครับ โอเคนะครับจุดนี้ก็อย่าลืมนะครับเป็นความสำคัญเหมือนกันนะครับ และนี่ก็เป็นพี่โป้นะครับหัวเรือใหญ่ของงานนี้นะครับก็เดี๋ยวงานมินิไทยกำลังจะเริ่มนะครับพี่โป้เดี๋ยวเรากะจะเสร็จประมาณกี่โมงเนี่ยจัดเวทีจัดอะไรทุกอย่างเนี่ย
สิบเอ็ดโมงเขาเริ่มแล้ว
เขาเริ่มแล้วใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มแจกเสื้อแจกอะไรแล้วใช่ไหม
บ่ายโมงบ่ายโมง
บ่ายโมงโอเคครับผมอันนี้พี่โป้งนะครับโอเคครับพี่โป้งขอบคุณครับนี้นะครับก็เป็นวิดีโอที่ผมรวบรวมอ่า อ่าให้ทุกคนได้รับรู้นะครับว่าการจัดงานวิ่งเนี่ยมันต้องใช้อะไรบ้าง แล้วมันมีขั้นตอนยังไงบ้าง มันมีอะไรที่เราต้องจัดการกับมันนะครับอ่าสิ่งที่สำคัญอื่นๆอีกก็อย่าลืมนะครับเอ่อการแบ่งทีมงานนะครับ ติดต่อประสานงานเกี่ยวกับการจัดหาต่างๆนะครับ ต้องมีทีมงานต้องแยกฝ่ายแยกส่วนกันนะครับ ให้มี อ่าโดยการใช้คนหลาย ๆ คนนะครับ ที่จะต้องเตรียมจัดหาอุปกรณ์นะครับ สมมุติว่าอย่างเต็นท์เนี่ยใครจะดูแลเรื่องเต็นท์เรื่องเก้าอี้ใครดูแลเรื่องเก้าอี้อ่าเรื่องติดต่อเทศบาลอ่าติดต่อเทศกิจพวกนี้ครับมีความสำคัญเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอ่าการจัดงานวิ่งแต่ละครั้งนะครับ ต้องอาศัยอ่าเทศกิจเทศบาลนะครับ ให้เข้ามาเกี่ยวข้องกับงานวิ่งเพื่ออ่าเราจะได้อ่า เพราะว่าเราใช้เส้นทางถนนในการวิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการติดต่อหน่วยงานอ่าหน่วยงานราชการจึงมีความสำคัญสำหรับงานวิ่งมากๆนะครับ และสิ่งที่ลืมไม่ได้นะครับ ก็อย่าลืมเรื่องการออกแบบเสื้อนะครับ ออกแบบเหรียญนะครับ การอาออกแบบถ้วยรางวัลนะครับ พวกนี้มีความสำคัญหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้ทั้งหมดคร่าวๆสำหรับการจัดงานวิ่งนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์บ้างนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ การอ่าที่ผมจะต้องฝากอีกเรื่องหนึ่งก็คือ การหลังจากงานวิ่งที่เสร็จแล้วนะครับ ทีมงานที่จะต้องเก็บป้ายเก็บอ่า เก็บป้ายเก็บทุกอย่างเลยที่เราจะต้องเก็บกลับไปนะครับ มีความสำคัญมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นการจัดแบ่งทีมงานจึงมีความสำคัญสำหรับการจัดงานวิ่งนะครับ อย่าลืมมีความสำคัญมากๆนะครับ ก็อันนี้เป็นวิดีโอคร่าวๆน่าจะได้ความรู้กันบ้างนะครับ โอเค ใครเห็นวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ งานวิ่งนี้ก็คืองานวิ่งที่ผมมาทำวิดีโอเนี่ยวันนี้ก็คือวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เป็นงานวิ่ง เทศบาลเนินพระกับวินนี่ไทยนะครับ ครั้งที่ สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ วันนี้เรามาทำวิดีโอให้ความรู้กับหลาย ๆ ท่านที่ยังไม่รู้เรื่องการจัดงานวิ่งนะครับ ก็น่าจะมีความรู้บ้าง โอเค แล้วเจอกันใหม่ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย โอเคครับ